ก่อนมึงดึงลูกก่อน เออ แบ่งกันเท่ากัน เอา ยก เอามาเอาเออ ดึงมาดึงมา ดึงถอยหลังมาก่อน เออถอยหลังมาเยอะๆเดี๋ยวจะไป ว่ามึงเจียนี้ก่อนหรือเปล่าเนี่ยเจียเนี่ย เนี่ยเจียตรงเนี้ยมันเรียบ แรกจะได้เข้าได้ไง เนี่ย น่ะเอาเจียตัวสายยาวนะ เจียให้มันเรียบๆก่อนดิ
ตัวเขียวเนี่ยนะ
เออเขียวนะสายยาวนะ เจียได้ เอามาเจียเข้า โก้ง ติดแหนบครับ เป็นไงครับใส่เพลารถยนต์ติดแหนบ ดูข้างหน้าครับดูข้างหน้าเป็นไงครับ โก้งซิ่งครับ โก้งติดแหนบ
ต้องใส่แหนบ
เออไม่ได้ เอาเอาสายต่อนะมาดิ เออ เย็นเรียบ ไป แต่งมันเรียบหน่อย เอาวันนี้รถหกล้อครับก็ วิ่งแล้วเสียงดัง ทางเฟืองท้ายครับน่าจะเป็นเฟืองท้ายบิน ก็กำลังทำการถอดอยู่นะครับรถหกล้อ ลากดินอยู่ตรงขุยครับลากดินลากข้าว เจ้าของรถก็เป็น คุณมนิตนะครับ นี่ครับมนิตดงขุย หกล้อ ติดต่อได้ลากดินลากข้าว นั่น เป็นอย่างนั้นครับลูกค้าผม ครับตัวนี้อีสกิต นี่เลย เข้าเกียร์หนึ่งแล้วดังครับ นี่เฟืองเกียร์หนึ่งบินครับเฟืองเกียร์หนึ่งบิน มาทำการซื้อมาแล้ว นี่เฟืองเกียร์หนึ่งนะครับ นี่อันนี้ซื้อใหม่มาแล้วครับ ยิสกิ นี่ครับนี่ของใหม่ครับซื้อมาแล้ว นี่คือของใหม่
ไหนเฟืองบินแบบไหน
บินเลยนี่ไง
ไหนดูหน้าตาเฟืองบิน
นี่ไงครับนี่ไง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 นี่นี่
<laughs> ฟันเหรอ
แอบพันหล่อเลยครับพอเข้าเกียร์หนึ่งแล้วมันก็ดัง
อ๋อ นั่นคือเกียร์หนึ่งเลยนะ
อ่านี่คือเฟืองเกียร์หนึ่งแต่ว่ามันเป็นทั้งอัน
อืม ทั้งดุน
ใช่มันเป็นทั้งดุนไง เป็นอย่างนั้นครับ
ไม่ถอดออกมา
ก็เลยจำเป็นต้อง เปลี่ยน เปลี่ยนลูกปืนด้วยปืนใหม่ด้วยนะครับนี่นี่นี่ เปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับ นี่กำลังทำการประกอบ
ตัวเล็กๆแต่น็อตเยอะเหลือเกิน ดู ตัวเล็กๆแต่ว่าน็อตเป็นกองเลยดูสิเนี่ย
โอ้เรื่องนั้นก็ต้องพูดถึง เยอะมาก ไม่มีแหววใช้ได้
ตัดท่อน
ไม่ได้แล้ว ต้องอัดเข้าครับ